สวัสดีครับ ผมเฟรนนะครับจากเพจไปดูบอลนะครับ วันนี้เราจะมาพรีวิววิเคราะห์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับนัดแรกระหว่างเชลซีกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับบิ๊กแมตช์เลยนะครับจะเตะกันในคืนวันอาทิตย์ที่ 18 สิงหาคมนะครับ 4 ทุ่มครึ่งตามเวลาประเทศไทยนะครับสำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ที่กระดิ่งช่อง YouTube แล้วก็เพจ Facebook นะครับรวมถึง TikTok ให้กับไปดูบอลด้วยนะครับ ก่อนอื่นนะครับทางเพจไปดูบอลนะครับต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับแล้วก็ไปร่วมทริปร่วมทัวร์กับทางเพจไปดูบอลมานะครับไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลยูโรนะครับแมตช์แดงเดือดนะครับแล้วก็แมตช์สุดท้ายของเจอร์เก้นคล็อปในฤดูกาลที่แล้วนะครับในช่วงกลางครึ่งปีแรกนะครับตอนนี้นะครับทางเพจไปดูบอลนะครับก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมนะครับทางเราเนี่ยมีการเตรียมทริปนะครับจัดกิจกรรมสำหรับการไปทัวร์ดูบอลนะครับฟุตบอลลีกต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นสเปนอังกฤษนะครับหรือว่าเป็นฟุตบอลนะครับยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับเราก็มีจัดด้วยนะครับเพราะฉะนั้นใครที่สนใจนะครับทริปแรกก็จะเป็นอาร์เซนอลพบกับลิเวอร์พูลนะครับในศึกบิ๊กแมตช์นะครับช่วงเดือนตุลาคมแล้วก็จะมีทริปสเปนด้วยนะครับสามารถติดตามและสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับได้ที่ Line @GoToStadium ได้เลยนะครับ ไปเริ่มกันที่ความพร้อมของทางฝั่งเจ้าบ้านเชลซีกันก่อนก็แล้วกันนะครับเชลซีเนี่ยนะครับถือว่าโอ้โหมีบิ๊กแมตช์ตั้งแต่นัดแรกของฤดูกาลเลยทีเดียวนะครับด้วยการเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับแต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับในวันพุธที่ผ่านมาเนี่ยก็มีการอุ่นเครื่องนะครับเอาฤกษ์เอาชัยก่อนนะชนะคลับอเมริกาไป3-0นะครับโดยเชลซีเนี่ย ได้ประตูนะครับจากทางคริสโตเฟอร์เอ็นคอนคูมาร์คุยและโนนี่มาดูเก้นะครับและทำให้ทีมของเอนโซมาสกาเนี่ยชนะในแมตช์อุ่นเครื่องสักทีนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้เสมอเรคแฮม 2-2 นะครับแพ้เซลติกไป 4-1 แล้วก็มีการเจอกับแมนซิตี้ด้วยนะครับในการไปทัวร์อเมริกานะครับแพ้ไป 4-2 แล้วก็มีแพ้เรอัลมาดริดนะครับไป2-1นะครับจากนั้นเนี่ยนะครับก็มีเกมที่เสมอกับอินเตอร์มิลานนะครับที่เดอะบริดจ์นะครับ1-1นะครับซึ่งถือได้ว่าฟอร์มในเกมอุ่นเครื่องเนี่ยไม่ค่อย ดีสักเท่าไหร่นะครับสำหรับกุนซือใหม่อย่างเอนโซมาเรสกานะครับไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่านะครับเชลซีเนี่ยนะครับเป็นอีกทีมที่เรียกว่านะครับเป็นแชมป์ในการเสริมทีมในช่วงปรีซีซั่นเลยทีเดียวนะครับนำเข้านักเตะได้โอ้โหเยอะมากๆนะครับตั้งแต่เปโดเนโต้นะครับปีกขวาจากวูฟ60 ล้านยูโรนะครับเคแนนเดสบิริฮอลนะครับมิดฟิลด์ตัวกลางจากเลสเตอร์ 35.4 ล้านนะครับยูโรฟิลิปจอร์เจนเซนนะครับผู้รักษาประตูจากบียาร์เรอัล 24.5 ล้านนะครับโอรีเคลลีแมนนะครับจากแอตตันวิลล่านะครับ10วัย18 ปีนะครับ 22.5 ล้านนะครับอารอนอัลเซมิโนนะครับเซนต์ฮาฟจากโบคาจูเนียร์ 16.5 ล้านนะครับเรนาโตเวกากองกลางตัวรับชาวโปรตุเกสนะครับจากเอฟซีบาเซิล 14 ล้านยูโรคาเลบเวลี่แบ็กไซด์รุ่งจากทีมนะครับแอตแลนตาในเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์ 10.10 ล้านยูโรนะครับมาร์คกุยนะครับหรือมาร์กีอูนะครับกองหน้าดาวรุ่งวัย18 ปีจากบาร์เซโลนานะครับ6ล้านยูโรนะครับและยังได้โตชินอาเดราบาโยนะครับเซนต์ฮาฟฟรีๆมาจากฟูลแลมด้วยนะครับตอนนี้โอ้โหเชลซีขนาดทีมเนี่ยใหญ่มากทีเดียวแล้วก็มีข่าวว่านะครับอาจจะต้องปล่อยออกไปบ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นคานอร์กาลาเกอร์นะครับที่ กำลังดีลกับแอตเลติโกมาดริดอยู่นะครับแต่ว่าดีลตัวนี้นะครับมีการหยุดชะงักไปชั่วคราวนะครับจากการ เปลี่ยนถ่ายตัวผู้เล่นย้ายกันไปมาเนี่ยครับยังไม่สมบูรณ์นะครับรวมถึงพวกนักเตะดาวรุ่งอย่างเทเลอร์เชโรบาดิซาซี่อะไรพวกนี้นะครับน่าจะมีโอกาสที่ต้องถูกย้ายออกนะครับเพราะว่ามีการนะครับลดภาระค่าใช้จ่ายนะครับแล้วก็ให้เรื่องของการเงินเนี่ยมันคงที่นะครับไปดูความพร้อมทางฝั่งแมนเชสเตอร์ซิตี้กันบ้างนะครับแมนซิตี้เนี่ยเพิ่งจะชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับในศึกชาริตี้ชิลด์ไปจากการยิงจุดโทษนะครับเรียกได้ว่าก็ เป็นแชมป์สักทีนะครับหลังจากที่ช่วงหลังเนี่ยนะครับไม่ได้แชมป์ในรายการนี้นะครับมาหลายปีเลยทีเดียวนะครับปล่อยให้ลิเวอร์พูลอาร์เซนอลเนี่ยคว้าแชมป์ไปก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็นอกจากนั้นนะครับทางแมนซิตี้เนี่ยนะครับมีการขายจูเลียนอัลวาเรสนะครับออกไปด้วยนะครับด้วยราคา75ล้านยูโรนะครับไปอยู่กับทางแอตเลติโกมาดริดนะครับ รวมถึงนะครับมีการปล่อยนักเตะดาวรุ่งอย่างนะครับเทเลอร์ฮาวูดเบลิสนะครับเซนเตอร์ฮาฟวัย22 ปีไปเซาท์แฮมป์ตันนะครับขายเซเยโกเมสนะครับไปให้เรอัลเบติสนะครับ9ล้านยูโรแล้วก็ทอมมี่ดอยนะครับไปให้วูฟ5ล้านยูโรนะครับในส่วนขาเข้าเนี่ยมีคนเดียวนะครับก็คือเซนซาวินโยปีกขวาชาวบราซิลมาจากทรัวนะครับด้วยราคา25ล้านยูโรนะครับก็คือเรียกได้ว่าน่าจะมั่นใจนะครับนักเตะดาวรุ่งที่มีอยู่นะครับรวมถึงตัวเก่าๆนะครับตัวเดิมๆนะที่น่าจะยังสามารถใช้ต่อไปได้อีกน้อย 1-2 ฤดูกาลนะครับแล้วก็มีข่าวว่าเป๊ป กวาร์ดิโอลาเนี่ยอาจจะคุมทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นฤดูกาลสุดท้ายด้วยนะครับ Head to Head ที่น่าสนใจของทั้งสองทีมนะครับเคยเจอกันมา178 ครั้งเชลซีชนะ 71แมนซิตี้ชนะ 66 เสมอกันไป 41 นะครับฤดูกาลที่แล้วเนี่ยเจอกัน 3 นัดนะครับในลีก 2 นะครับก็เสมอกันไปแล้วก็ FA ครับแมนซิตี้ชนะไป 1-0 ในรอบเซมิไฟนอลนะครับเชลซีเล่นในบ้าน 10 นัดหลังสุดยังไม่แพ้ใครนะครับในเกมอย่างเป็นทางการนะครับแมนซิตี้ยังไม่แพ้ใครในการเล่นเป็นทีมเยือน 16 นัดหลังสุดนะครับแมนซิตี้ชนะติดต่อกันใน 4 นัดหลังสุดในการเป็นทีมเยือนนะครับเชลซียิงได้อย่างน้อย 1 ประตูใน 12 นัดหลังสุดค่าเฉลี่ยในการยิงประตูในบ้านของเชลซีอยู่ที่ 2.24 ประตูต่อนัดแมนซิตี้อยู่ที่นะครับ 2.54 ประตูต่อนัดในการเป็นทีมเยือนนะครับนักเตะที่น่าจับตามองของทั้งสองทีมนะครับเชลซีเนี่ยมีคนเดียวเลยครับในใจเลยนะที่ผมมองว่าน่าจะเป็นตัวหลักนะครับแล้วก็ไว้ใจได้คือโคพาเมอร์นะครับกองกลางตัวรุกนะครับวัย 22 ปีของทีมชาติอังกฤษนะครับทำผลงานได้ดีมากๆกับเชลซีในฤดูกาลที่แล้วรวมถึงในทีมชาติด้วยนะครับลงเล่น 48 นัดยิงไป 27 ประตูกับ 15 แอสซิสต์นะครับและเป็นเดอะแบกของเชลซีอยู่นะตอนนี้เลยทีเดียวนะครับแมนซิตี้นะครับก็น่าจะเป็นเออร์ลิงฮาแลนด์นะครับกองหน้าชาวนอร์เวย์วัย 24 ปีนะครับเพิ่งจะยิงเชลซีมา 2 ลูกในเกมกระชับมิตรด้วยนะครับณฤดูกาลนี้นะครับน่าจะเป็นอีกฤดูกาลหนึ่งที่พิสูจน์ว่าฮาแลนด์เนี่ยนะครับจะขึ้นไปคว้ารางวัลนะครับส่วนตัวต่างๆได้ไหมคือรางวัลในเกมกับระดับสโมสรเนี่ยนะครับไม่น่าจะนะครับพลาดแหละก็คือน่าจะมีติดไม้ติดมือบ้างในฤดูกาลนี้แต่ว่ารางวัลส่วนตัวนะครับพวกดาวซันโวนักเตะยอดเยี่ยมนะครับรวมถึงบัลลงดอร์เนี่ยต้องพิสูจน์นะครับอย่างมากๆในฤดูกาลนี้เลยทีเดียวนะครับ11ตัวจริงที่คาดว่าน่าจะได้ลงเล่นในนัดนี้นะครับไปที่ทางนะครับเชลซีก่อนก็แล้วกันนะครับ เชลซีเนี่ยนะครับไม่มีใครสามารถเดาได้เลยว่าทางกุนซือใหม่อย่างเอนโซ มาเรสกาจะจัดตัวอย่างไร เพราะว่าเขาทดลองนักเตะนะครับในเกมกระชับมิตรเรียกได้ว่าทดลองทุกคนเลยทีเดียวหลากหลายมาก เพราะว่ามีตัวใหม่ที่เข้ามาตัวเก่าก็ยังมีและมีการใช้ผู้เล่นดาวรุ่งด้วยนะครับแต่ว่าแผนที่มาเรสกาใช้บ่อยๆเนี่ยก็คือจะเป็น 4-2-3-1 นะครับขออนุญาตนะครับเช็คนะฮะจากเกมนัดล่าสุดนะครับในแมตช์อุ่นเครื่องแล้วกันก็ผู้รักษาประตูมือหนึ่งนะครับเป็นโรเบิร์ตซันเชสนะครับกองหลัง4คนแบ็คขวาใช้มาโลกุสโตเซนเตอร์ฮาฟใช้วิลลี่โฟฟาน่ายูคู่กับเล็กดีเซซี่นะครับแบ็คซ้ายเป็นมาร์โคคูเรยานะครับตัวรับ2คนเอนโซเฟอร์นันเดสยูคู่กับโรมิโอลาเวียนะครับสักทีนะโรมิโอลาเวียได้ลงสักทีนะครับตัวรุก3คนนะครับทางขวาจะเป็นเปโดเนโตนะครับตรงกลางเป็นโคพาเมอร์แล้วก็ทางซ้ายใช้มิโฮไลมูลิกนะครับหน้าตัวเป้ามาร์คกีอูนะครับก็นัดนี้นะครับน่าจะนะครับมีโอกาสนะใช้นักเตะตัวใหม่ๆหลายๆคนเลยทีเดียวนะครับสำหรับเชลซีนะไปที่แมนซิตี้กันบ้างนะครับทางด้านเป๊ป กวาร์ดิโอล่านะครับน่าจะมีการเปลี่ยนนักเตะนะครับจากเสาร์ที่แล้วที่นะครับอุ่นเจอนะครับทางแมนยูนะครับในเกมเชอรี่ชิลนะครับที่ส่งสำรองลงมาหลายคนเนาะและนี้น่าจะจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยทีเดียวนะครับระบบ 4-2-3-1 นะครับผู้รักษาประตูมือ1นะครับเอเดอร์ซอนเหมือนเดิมนะครับหลัง4คนแบ็คขวาไคลวอลเกอร์เซนเตอร์ฮาฟนะครับมานูเอลอาคันจี จะยืนคู่กับรูเมดิอัสนะครับทางซ้ายใช้นะครับจอโซกอร์ดิโอนะครับกราฟ2คนนะครับโรดี้นี่ขาดไม่ได้เลยนะครับยืนคู่กับมาเตโอโควาซิชนะครับมาเป็นทีมเยือนเนี่ยต้องเน้นรับนิดนึงนะครับเชลซีก็เล่นในบ้านน่ากลัวเนาะตัวรุก3คนนะครับทางขวาฟิลโฟเดนนะครับตรงกลางเควินเดอบอยแล้วทางซ้ายใช้เจเรมี่โดกูนะครับหน้าเป้าโอลิงบาฮาเลนนะครับทัศนะนั้นนี้นะครับมองว่านะครับทางเชลซีนะครับเล่นในบ้านนัดแรกก็คงไม่อยากแพ้นะครับแล้วก็ทางแมนซิตี้เนี่ยนัดแรกเหมือนกันนะครับก็คงจะเล่นนะครับประคองตัวนะระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับแล้วก็เชลซีมักจะเล่นได้ดีในการที่เจอกับแมนซิตี้ด้วยนะครับน่าจะเสมอไปนะครับด้วยสกอร์1-1นะครับหากชอบคอนเทนต์ไซนี้นะครับของเพจไปดูบอลยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ที่กระดิ่งช่อง YouTube เพจ Facebook นะครับแล้วก็ช่อง TikTok ให้กับทางไปดูบอลด้วยนะครับเพจไปดูบอลนะครับการันตีออกทริปได้จริงมากที่สุดของประเทศไทยปี 2022-2023 และคาดการณ์ในปี 2024 นี้ด้วยนะครับเรามีประสบการณ์นะครับทั้งการเดินทางไปดูบอลด้วยตัวเองมากกว่า 100 แมตช์นะครับฟุตบอลโลกไปมาแล้วนะครับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับฟุตบอลสเปนนะครับยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับศึกชิงแชมป์สโมสรโลกเราก็ไปกันมาแล้วนะครับแล้วก็ทริปนี้นะครับจองกันมาทั้งหมด 8 ท่านนะครับใครยังลังเลอยู่นะครับยังไงเนี่ยสอบถามเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับที่ LINE @GoToStadium